นี่ก็ห้องครัวนะครับคุณปุ่น สวัสดีครับทุกคน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่านี่คุณปุ่นนะครับ คนที่ตำส้มตำให้เรากินเมื่อวานนะครับ
กูว่าแล้วต้องเป็นมึง สู้ๆเว้ยพยายามเข้านะเว้ย โอกาสมาถึงแล้ว กูรู้ว่ามึงทำได้ ไปตำส้มตำดีกว่า
สู้สู้สู้
นี่กูเตรียมไว้ให้มึงหมดแล้ว
นี่มันเรื่องอะไรวะมะยม เดวิด
ไว้ก่อน เดี๋ยวกูอธิบายให้ฟังทีหลัง ตอนเนี้ยมึงรีบตำส้มตำก่อนดีกว่า เดี๋ยวคุณอาทิตย์จะเข้ามาดูแล้ว สู้ๆ
Fighting ครับ โอ้สับไวมาก
ยังพี่ปุ่นยังครับยังครับ
โอ้
ต้องลงจานได้แล้วครับ
ว้าว เฮ้ยเทียนอ่ะกินข้าว
ถ้ารสชาติไม่ได้เรื่องนะเตย กูจะเล่นมึงเป็นคนแรกเลย
ทานก่อนแล้วค่อยพูดครับเทียนครับ อ่ะนี่มี ตำไทยใส่ปู ตำแตงปูปลาร้าส้มตำไทยไข่เค็ม ตำซั่วแล้วก็ปิดท้ายของชอบมึงตำปูปลาร้า
นี่มึงชิมหมดนี้แล้ว
เออดิ มา อ่ะ อ่ากูตักให้กูตักให้ ต้องชิมให้ครบ อึ๊บ อืมเอาไปกิน อืม ที่เหลือตักเองนะ แซ่บบ่
อืม กลิ่นแรง แต่ไม่เหม็นนะ เผ็ดแต่ก็กินได้เรื่อยๆมีทั้งรสเปรี้ยวเค็มหวาน ใครทำส้มตำพวกนี้วะ
แซ่บจนอยากเห็นหน้าแล้วละสี่เทียนเอ้ย คุณพิรดาครับยังไงรบกวนตามคุณปุ่นให้หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่ะมานานแล้วไง
จิโกะหน้าปากซอย
ไอเด็กปากจัด นายมาทำอะไรที่นี่
คุณแหละมันทำอะไรที่นี่
ผมเป็นเจ้าของโรงแรม เห็นปากดี คิดว่าจะมีฝีมือ ส้มตำพวกเนี้ยไม่ได้เรื่องเสียเวลาผมจริงๆ
ไอ้เทียนเมื่อกี้มึงยังชมส้มตำเขาอยู่เลย มึงไปรู้จักคุณปุ่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อย่าเรียกว่ารู้จักเลยครับคุณเตวิทอยู่ๆส้มตำก็ไม่อร่อยขึ้นมา เพราะคุณรู้ใช่ไหม ว่ามันเป็นส้มตำของผมอะ โคตรไม่แฟร์เลยว่ะ
ไปเอาเด็กนี่มาจากไหนวะเต เอากลับไปเก็บที่เดิมเดี๋ยวนี้เลย แค่เห็นหน้า กูว่าของขึ้นละ
ไม่ต้องไล่หรอก ผมก็ไม่อยากเห็นหน้าคุณเหมือนกันอะ เห็นแล้วระคายเคืองตา
เฮ้ยปุ่น ใจเย็นดิวะ
เทียนมานี่ เฮ้ย มึงใจเย็นดิวะเทียน ปกติมึงเป็นคนมีเหตุผลไม่ใช่เหรอ มึงไล่เขาออกตอนเนี้ย แล้วงานคุณลิต้าพรุ่งนี้จะทำยังไง
ถ้ามึงออกไปตอนเนี้ย ก็เท่ากับว่ามึงไม่ง้องานนะเว้ย แล้วมึงจะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายค่าบ้านวะ ไหนจะค่าเทอมไอ้ก้าวอีกอะ อีกไม่กี่เดือนมึงก็ต้องจ่ายแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใจเย็นใจเย็น อืม สงบสติอารมณ์สงบศึกก่อน
มาจับมือกระชับมิตรกันดีกว่า
อะนี่มันยังไงยังไงอยู่นะ
ไอ้เต้ กูชักไม่แน่ใจว่ะ ว่าส้มตำพวกเนี้ย ใครเป็นคนทำกันแน่ อาจจะมีคนคอยช่วยอยู่ก็ได้
เรื่องดูถูกคนอื่นนี่ เป็นนิสัยติดตัวมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าครับ
ผมจะให้โอกาสคุณทดลองงานในครัวหนึ่งวัน เพื่อพิสูจน์ตัวเอง
ได้ แล้วถ้าผมผ่าน ผมก็เป็นเชฟที่นี่ใช่ไหมครับ
เย็นนี้ ผมจะออเดอร์มื้อค่ำ ให้คุณเป็นคนทำแล้วมาเสิร์ฟ คุณจะผ่านหรือไม่ผ่าน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผม
ผมจะทำให้คุณยอมรับในฝีมือผมให้ได้ คอยดูนะคุณ
สปาเกตตี้คั่วเบคอน
สลัดมันฝรั่ง ซุปข้าวโพด
คุณอาทิตย์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่ครัวไทยนะคะ
คุณอาทิตย์ยืนยันว่าตามนี้
คุณแกล้งผมเหรอ
สวัสดีครับ อยู่กับเต็งหนึ่งเช่นเคยนะครับผมกับรายการกินกับเต็ง
บังเอิญจัง เราเจอกันอีกแล้ว
สับใจใส่ไปแล้วเต็มใบสับล้นใจให้เธอได้ชิมเพลินเพลินอย่างเธอต้องการแค่เพียงเธอยิ้มก็ทำให้หวานมันไปทั้งใจ อยากให้เธอมาเห็นดวงใจของฉันทั้งใจและเธอจะเห็นเพียงเธออยู่เต็มข้างในฉันรอให้รักเธอมาวุ่นวายในใจทุกวัน
ทำให้ดีสุดท้าย อมรินทร์ทีวี